โหวันนี้กินขนมจีนนะน้ำยาปู เนี่ย น้ำยาปูเราดูสิว่า ข้างในเป็นไงมั่ง นี่โอ้โหนี่นี่ขาปูมีเนื้อปู แล้วก็เนี่ย ข้นๆแบบนี้ น่ากินน่ากินหอมมากเลย หกสิบบาทนะเนี่ยน้ำยาปูเนี่ย อ่ะนี่ฮะเดี๋ยว ราดน้ำยา นี่ โอ้โหเห็นไหมข้นๆเลย นี่น่ากินมากๆเนี่ยฮะ ขนมจีนน้ำยาปูแซ่บอีหลีนะ โรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ฮะมี อาหารให้เลือกหลากหลายเลยมากินกับน้าเล็ก อ่ะเมื่อคลุกน้ำยาแล้วก็จะเป็นแบบนี้แหละฮะ เป็นไงฮะน่ากินไหมล่ะ มีขาปูวางอยู่ข้างบนด้วย อืม มา กินดีกว่า มากินกับน้าเล็กฮะแบบนี้เลย อืมหอมน้ำยาปู นะ หากินยากนะขนมจีนน้ำยาปูอ่ะ หกสิบบาทก็ถือว่าไม่ไม่แพงนะ มีขาปูแบบนี้ ฟินฟิน ด้วย อร่อยอ่ะนะ รสชาติจะอร่อยแล้วก็ออกกลางๆนะ ไม่เค็มไม่ไม่หวานเกินไปกำลังพอดี น้าเล็กเอาแบบกลางๆนี่แหละนะ แล้วก็ไม่เผ็ดด้วย เป็นโรคกระเพาะก็เลยต้องหากินอะไรแบบกลางๆแบบนี้นะ อร่อยจริงๆฮะนะ ก็เป็นเมนูที่ถือว่า อืม กินง่ายนะ เหมาะสำหรับหน้าร้อนด้วยนะ
ส่งไปหนูไปเอากล่องนั้นอะเก้าไอห้าเก้าเออเก้าเก้าห้า
แซ่บจริงๆนะ มีผักเพียบเลย ก็ประมาณสัก หนึ่งจับครึ่งหรือสองจับเนี่ยก็กำลังพอดีนะ ตัวไม่น้อยเกินไปนะ อร่อยฮะนะสำหรับคลิปนี้ก็ น้าเล็กก็พามากินขนมจีนน้ำยาปูนะ ที่มีขายอยู่ใน ร้านสวัสดิการของเราเนี่ย หกสิบบาทก็ถือว่า อร่อยแล้วก็ อิ่มพอดีนะสำหรับคลิปนี้ก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ